IHI IS หนึ่งสี่ จี เอ็กซ์ สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยซ์ไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลสามสูบ แรงดี ปั๊มดี ปั๊มเฟืองคอนโทรลลูกหมาก แทร็กยาง มีใบมีดดันอาร์มยาวพิเศษ เก็บงานทำสีใหม่เรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 แปด ห้า แปด แปด แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ